สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับ มา วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูครับว่าแคมเปญนี้เราจะเล่น เพื่อเอา ร้อย ทองยังไงครับ นี่แคมเปญเนี่ยมันจะมีแจก ร้อย ทองนะครับ นะครับทุกคน เป็นแคมเปญ Black Friday นะครับ คืนวันศุกร์ที่มืดมิดหรือเปล่า เนี่ยครับแคมเปญนี้คือนะครับทุกคนเห็นไหม แคมเปญเนี่ยสีดำเนี่ย Black Friday แคมเปญเนี่ยแจกหนึ่งร้อยทองนะครับ เนี่ย เคลียร์ object object อ่าเคลียร์ objective นะ เคลียร์ภารกิจต่างๆนะครับ ถ้าเคลียร์ครบแล้วจะได้หนึ่งร้อยทองตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่เห็นไหม เนี่ย เนี่ยตอนนี้ผมเคลียร์ไปทั้งหมด สิบสี่ละ ถ้าผมเคลียร์ สิบห้า ผมก็จะได้ ร้อย ทองครับ แล้วก็วิธีการนะครับเคลียร์นะครับก็คือ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าต้องเคลียร์ยังไงนะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน นะครับ เราก็เคลียร์ไปนะครับ เขาบอกว่า win match นะครับ ก็คือชนะแมตช์ using ก็คือ using สาม player นะครับ ก็คือ ชนะนะ โดยใช้ผู้เล่นนะครับสามคนนะครับจากบาร์เซโลนานะครับ ก็คือ ถ้าชนะได้ก็จะถือว่าเป็นเคลียร์เคลียร์หนึ่งอันนะครับ ก็ ถ้า อันนี้ก็คือ win match เหมือนกันนะครับ vs เอ ไอ match ประมาณเนี้ยเราก็เคลียร์เคลียร์ไปนะครับ นี่ผมชนะมาสอง แล้วก็อันนี้คือ login เกมนะครับ เนี่ย ก็ login เคลียร์ประมาณนี้ครับ เคลียร์ไปเรื่อยครับ พอครบ อันนี้ก็มี win match using สาม player มันจะมีของ เอ ซี Milan ด้วยนะครับ แล้วก็เคลียร์ไป เคลียร์ไปเรื่อยนะครับ ก็คือว่าเวลาเราเคลียร์ กดเราก็มาดูตรงนี้ กดมาตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย ครับ เราก็ใช้สามผู้เล่นจากบาร์ซ่าหรือว่าเอซีมิลานก็มาเล่นแมตช์พวกนี้ เล่นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ พี วี พี ก็จะเป็นเล่นกับพวกนี้ เนี่ยประมาณนี้ นี่อันนี้ผมเคลียร์ไปแล้ว Black Friday นี่ชื่อบอกเลย บ้านนี้ครับทุกคนก็จะได้หนึ่งร้อยทองนะครับ